สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสวัสดียามเช้าครับเมื่อคืนนะได้มาอีก50ลุ้นพี่นะไปขอแบ่งเขามานะครับนะผมวิ่งนะฮะวิ่งจากพิษณุโลกนะฮะโดยบ้านผมไม่อยู่พิษณุโลกนะครับตอนนี้ผมวิ่งจากพิษณุโลกนะครับไปอยุธยานะครับเมื่อคืน5ชั่วโมงนะฮะ ออกตั้งแต่2 ทุ่มพี่นะครับถึงบ้านตี 3นะครับเพื่อเอามาให้พี่น้องได้เล่นกันนะพี่นะนี่เขาก็ใจดีแบ่งมาให้นะครับเขาก็ใจดีแบ่งมาให้พี่นะครับในราคาที่พอเปิดได้เหมือนเดิมพี่นะครับนะได้มา50ลุ้นพี่นะหรือ50องค์เนี่ยฮะ นะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยพี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับค่ำคืนนี้นะครับเอ้ยค่ำคืนนี้ยามเช้านะครับนะเรามาลุยกันเลยครับนะ นี่ครับพี่นะครับ50ลุ้นนะครับเป๊ะๆเลยครับแบ่งมาครึ่งลังนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับเปิด10องค์นะครับส่วนใครจะ ลุ้นเป็นซีนเดิมนะครับใครจะลุ้นเป็นซีนเดิมนะขอองค์ละ600เหมือนเดิมนะครับขอองค์600เหมือนเดิมครับเราไม่ขึ้นราคานะถึงราคาจะมาแพงกว่าเดิมนะแต่ผมไม่ขึ้นราคานะครับนะจัดไปพี่นะครับนะจัดไปนะครับเดี๋ยววันนี้ครับน่าจะมีพระเข้ามานิดนึงครับน่าจะ ข้าวหลามตัดนะครับในพิธีเดียวกันนะพี่นะน่าจะได้เข้ามานะครับเดี๋ยวมาลุยกันพี่องค์ที่1กันนะครับ ขออนุญาตเอาลังออกก่อนนะครับนี่นะครับพี่ๆนั้นเรามาเรียงเรียบร้อยแล้วนะฮะนะผมจะเปิดเพียงแค่10 12 องค์นะครับพี่นะแล้วก็มาประมูล เรียกประมูลพี่มาลงราคาไปพร้อมๆกันนะครับถ้าสนใจไหนครับติดต่อได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับพี่ๆนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะองค์ที่1กันเลยครับนะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับว่าจะเป็นรายการอะไรครับ รายการเนื้อสุดบนสุดนะครับ จะเป็นเหมือนเทียบกับเนื้อเงินเหมือนพวกเหรียญนะจะเทียบเนื้อเงินทองคำจะเป็นฝังตะกรุดทองคำ3ดอกนะครับฝังตะกรุดทองคำแท้3ดอกครับนะ โอเคพี่นะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับรายการที่1ครับมาชมครับแล้วมาเปิดประมูลเปิดลงราคาไปพร้อมๆกันนะฮะนะเรามาดูองค์ที่1ครับพี่นะแกะซีลเดิมนะครับนะพี่น้องได้ลุ้นกันแบบมันๆกันเลยนี่ฮะสำหรับใครที่ไปลุ้นเองนะพี่นะใครลุ้นเองนะครับองค์ละ600 บาทนะครับลุ้นเองนะฮะท่วมกันเองเลย นี่ฮะ เอาไปครับองค์ที่1พี่นะองค์ที่1ครับ สมเด็จปั๊มมา3ตะกรุดนะฮะนี่รายการแรกเลย3ตะกรุดเลยพี่นะครับมาดูกันพี่เลข code number อะไรมาดูกันนะครับ นะ เลข code number องค์นี้พี่นะองค์ที่1นะครับ เลข code number 754พี่โอ้โหเลข code number 754พี่นะฮะฝังตะกรุด3ดอกนะฮะเงินทองนาคพี่นะฮะฝังตะกรุด3ดอกเงินทองนาคพี่นะรายการ top เลยนะฮะเลข code number 3หลักเองพี่นะ754ครับนะองค์นี้เอาไปเหมือนเดิมพี่700 บาทนะครับองค์นี้ไปเหมือนเดิมพี่700 บาทนะครับนะการันตีแท้ตลอดชีพนะครับนะแต่ใครที่ ยังไม่เห็นว่าอุทาพิเศษวิธีไหนนะผมเอาภาพขึ้นให้ชมครับนี่ฮะ นี่ครับพุทธาภิเษกหลายเกจิคณาจารย์พี่นะของปู่ศิลาของเรานะเป็นประธานพิธีนะครับนะที่เหลือเป็นพระครูสุริยานพระอาจารย์ต้อมครับปู่แก้วปู่ดุมทรัพย์นะฮะบอกเลยว่าแต่ละองค์นี้สุดๆทั้งนั้นนะฮะมาเรามาลุยกันต่อองค์ที่สองเลยพี่นะครับ องค์ที่สองเลยครับนะ องค์ที่สองมาลุ้นกันเลยนะครับจะเป็นอะไรนะครับ นี่ครับ โอ้โห ติดตะกรุดทองนะครับติดตะกรุดทองเดี๋ยวผมดูกันทองทิพย์ด้วยฮะ นี่ฮะ ฝังตะกรุดทองทิพย์หนึ่งดอกครับนะ นี่พี่ เลขค้นเบอร์เรามาลุ้นกันพี่นะ เลขค้นเบอร์1706กับโอ้โหองค์นี้เอาไป500 บาทพี่นะองค์นี้เอาไป500 บาทครับพี่นะเลือกชมกันดูนะครับชอบองค์ไหนพี่เลือกชมกันครับนะสมเด็จแตกลายงาพี่นะฮะโอ้โหสวยๆครับ นะพระแท้พี่นะยังไงบูชาไปก็ไม่ต้องเสียดายตังค์พี่นะครับบอกเลย นี่ฮะ การันตีแท้ตลอดชีพพี่นะครับนะต่อมาเลยพี่นะต่อมาเป็นองค์ที่สองเลยนะครับเอ้ยองค์ที่สามนะฮะ องค์ที่สามกันต่อเนื่องกันเลยพี่นะครับ เมื่อวานผมขายไปแล้วพี่นะครับสมเด็จเหลืองแสง สร้าง20 องค์ผมขาย800พี่นะเพจอื่นขายกัน 5,000 8,000 ท่วมเลยผมไม่รู้นะครับบางครั้งเปิดมาก็มาแบ่งให้พี่น้องเลยเนาะราคาก็จะสดๆเลยไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะบอกแล้วแบ่งปันจริงนี่ พูดปั๊บมาปุ๊บพี่พูดปุ๊บมาปั๊บนะฮะ นี่พี่สมเด็จหินหยกแกะเรืองแสง เอาละพี่ เปิดราคาเท่าไหร่ดี วันนี้เลยผมของดต่อเลยพี่ราคาขออยู่กลางๆเขาเลยนะครับผมขอ เอางี้ <coughs> พี่นะผมขอ 1,500 พอ นะครับในเน็ตนี่ครับพี่นะผมขอเลยงดต่อเลยพี่วันนี้ผมขอ 2,000 บาทนะผมขอ 2,000 บาทพี่เมื่อวานผมเปิดไปให้พี่น้องแล้ว800นะน้ำตาจะไหลพี่นะครับนะผมขอเป็น นะผมขอแล้วกันพี่นะครับนะ ผมขอ 2,000 แล้วกันนะพี่ไปต่อได้สบายอยู่แล้วพี่นะครับนะ นี่พี่สมเด็จนะสมเด็จ9ชั้นเนื้อหินหยกแกะเรืองแสงพี่นะครับนะผมขอแล้วกันนะเปิดมาครับเลขโค้ดนัมเบอร์ นี่ พี่นะครับ ถือว่าผมถือว่าดวงฟุกมากนะเพจเราพี่นะถือว่าดวงฟุกมากๆเลยนะพี่นะครับ นี่ฮะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวอย่างเดียวพี่เลขนำเลิกโอ้โหถ้าเลข9เลข8นี่ไม่อยากพูดถึงเลยพี่เป็นหมื่นซะมั้งพี่นะเป็นหมื่นซะมั้งพี่นะนี่ครับดูปั๊มตาวัดนะฮะ นี่พี่นะครับ ไหนพี่ไหนพี่ถามว่าไหนเรื่องแสงอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ชมนะครับนะเรื่องแสงนะเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูแป๊บนึงนะพี่นะผมปิดไฟให้พี่น้องชมนะฮะแป๊บนึงนะฮะ ผมขออนุญาตไปปิดไฟแป๊บนะครับ เตรียมชมเลยเตรียมชมปิดไฟแป๊บ ไม่ใช่ อีกดวงนึง นี่ครับพี่ๆครับนะจริงๆด้วยครับเป็นหินหยกแกะเหลืองแสงพี่ นี่นะครับ พี่ดูความสวยนะครับนะพี่ดูความสวยนะเดี๋ยวพี่ๆหาว่าผมโม้นะครับผมขอหาไปรายการสักครู่นะครับ นะว่าจะสร้าง20องค์ในโลกจริงๆไหม นะ รุ่นนี้นะพี่นะเป็นรุ่นของปู่ศิลาที่เสกนะฮะถูกไหม แล้วพี่คิดดูนะครับว่าราคาอนาคตนี่ตอนนี้ยังหลักพันสองพันแล้วพี่ราคาอนาคตนะครับพี่บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับนะและอีก15เกจิรูปพุทธาภิเษกไม่ธรรมดาเลยสักองค์นะครับนะผมขอนะรายการนี้ผมขอเพียงแค่ 2,000 พี่นะครับขอเพียงแค่ 2,000 นะครับนะราคานี้เหมือนเทียบเท่ากับเนื้อเงินนะครับเวลาเราลุ้นเหรียญนะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดไฟก่อนมาลุ้นกันต่อนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศให้พี่น้องกันชมนะครับเพื่อความสบายใจนะครับนะเพื่อผมเปิดไม่แพงนะนี่พี่จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ พี่เห็นนะนี่ครับ รายการที่13นะพี่ รายการที่13กับพระผงสมเด็จ9ชั้นเนื้อหินหยกเหลืองแสง จัดสร้างเพียงแค่20องค์ครับพี่นะนี่พี่นะครับ20องค์ครับพี่ บอกเลยว่าสุด นะสุดจริงๆพี่บอกเลยว่าสุดจริงๆสำหรับพี่ท่านใดได้800เมื่อวานถือว่าพี่ท่วมเลยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้นะรีบเปิดนะรีบแบ่งจริงนะจากใจจริงๆนะพี่นะฮะเอาไปเลยพี่องค์นี้นะครับ และไม่คิดว่าจะได้อีกหรือเปล่าเลยพี่นะฮะเพราะสร้าง20องค์ในโลกพี่นะฮะสร้าง20องค์ในโลก นะ พระจะสร้างกี่ลังนี่ผมไม่แน่ใจนะน่าจะ200ลังหรือเปล่าพี่นะน่าสร้าง200ลังหรือเปล่าแต่เมื่อวานเราได้ไปองค์หนึ่งก็ถือว่าสุดยอดนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาลุยกันรายการต่อไปกันเลยพี่รายการที่4ครับโหสร้าง20องค์ นะสร้าง20องค์พี่นะ200ลังนะครับเท่ากับ10,000กว่าองค์ 20,000 องค์เนี่ยผมไม่แน่ใจการจะสร้างนะครับแต่มีจำนวนอยู่นะยังไม่ได้นับนะครับแต่น่าจะไม่เกิน200 300นะพี่นะ พี่คิดดูมาอยู่ลังเรา2องค์นะครับเมื่อวานก็ขอแบ่งเขามา20วันนี้ขอแบ่งเขามา50แต่มาอยู่ที่เราพี่โอ้โหพี่คิดดูแล้วกัน สุดแค่ไหนพี่นะไลฟ์เรานะครับ นะเดี๋ยวมาเปิดองค์ที่4กันเลยพี่นะครับมาเปิดองค์ที่4กันเลยนะครับนะองค์ที่4ปึ๊บมา เป็นตะกรุดทองอย่างเงี้ยพี่นะครับนะเป็นตะกรุดทองครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขโค้ดกันดีกว่านะปิดเขาปิดไว้พี่นะ เนี่ยเวลาพี่น้องลุ้นไปนะพี่นะลุ้นละ600อย่างนี้นะซีนเดิมอย่างนี้นะพี่นะซีนเดิมจากวัดนะฮะถ้าไม่ใช่ตาวัดพี่จะซื้อนะครับนะนี่พี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนี่ยครับอยู่ที่บ้านได้ลุ้นแต่ตัวเลขเนี้ยพี่และลุ้นรายการด้วยนะครับได้หินหยกอีกเนื้อฮาเลยพี่ นะเลขเบอร์923โอ้โห สวยๆอย่างนี้เลยพี่นะเลขคนเบอร์923พี่เอาไป500 บาทเหมือนเดิมพี่นาแบ่งปันกันไปเบาๆพี่500 บาทเหมือนเดิมครับเอาไปบูชากันเนาะ ต่อมาครับพี่ต่อมาเป็นองค์ที่5ครับนะต่อมาเป็นองค์ที่5ครับ โอ้ ผมตะลึงหินหยกผมอยู่เลย <laughs> สร้าง20องค์นะผมแบ่งเขามา2คน และคนละลังกันด้วยพี่ ได้2องค์เลยโอ้โหท่วมจัดพี่ท่วมจัด นี่ฮะ รายการที่2พี่ หน้ากากชุบทอง สมเด็จ9ชั้นเนื้อศิลาแรงโอ้โหเปิดตัวมาพี่ ปึ๊บโอ้โหรายการที่2ครับ นะรายการที่2พี่ รายการที่2เนื้อศิลาแรงพี่ เนื้อศิลาแรงหน้ากากทุบทองนำเลิกพี่นะเป็นรายการรองพวกเหลืองแสงนะพี่นะนี่ นี่พี่ นี่ครับพี่ โอ้โหพี่ดูความสวยช่ำๆพี่นะ ความสวยช่ำๆพี่ โอ้โหสวยจริง สวยจริงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขโค้ดกันตรงนี้เปล่าไม่ใช่พี่อยู่ด้านหลังแล้วปิดก่อนพับ นี่พี่เดี๋ยวมาลุ้นเลขโค้ดกันครับนาองค์ที่5ของเราวันนี้นะมาลุ้นเลขโค้ดกันพี่ ตอกนำเลิกนะครับตอกนำเลิก เลขโค้ดมาแล้วครับหมายเลข7ตัวนะตัวหน้า ตัวต่อไปหมายเลข4ครับ746ครับโอ้โหหมายเลขโค้ด746ครับนะรายการนำเลิกครับพี่นะรายการนำเลิกครับเนื้อศิลาแรงนะครับนะเนื้อศิลาแรงติดหน้ากากชุบทองพี่โอ้โหท่วมๆกันไปพี่องค์นี้ครับนะ800นะครับนะงดต่อนะพี่นะ800งดต่อนะครับรายการนำเลิกนะครับนะต่อมาลุยกันต่อเลยพี่นะครับมาลุยกันต่อเลยครับรายการที่6ครับนะองค์ที่6ของเรานะครับ เฮ้ยมันใช่ไหมพี่นะฮะถ้าไม่ซื้อกันไปนะบอกเลยมันนะครับอย่าลืมพี่องค์600พี่10รุ่นฟรี1รุ่นนะนะจัดไปพี่นะฮะองค์ที่6เป็นเนื้ออะไรพี่ปุ๊บ เนื้อแตกลายงาโอ้โหผมยังไม่เจอนะโรยมวลสารนี่ผมยังไม่เจอนะโอ้โห สุดจัดอีกแล้วพี่นะครับ โรยมวลสารที่สุดจัดอีกแล้วพี่นะครับ พี่ดูครับมารุ่นเลขโค้ด number กันนะ759พี่โอ้โห มวลสาร เลขโค้ด number 759พี่องค์นี้ของ600พี่นะ โอ้โหพี่ดูความสวย นี่อะพี่นะนี่คือจุดชี้ชัดที่ตายนะพี่เรื่อง number เลขโค้ดเนี่ยบอกเลยว่า เป็นเอกลักษณ์มากพี่ คือเลขจะคมมากเลยมันเนี่ยชี้จุดชี้อนาคตเลยพี่นะครับฟอนต์ตัวเลขเนี่ยครับคมมากพี่นะองค์จริงคมมาก นี่ครับโรยมวลสารพี่นะโรยมวลสารพี่เอาไปเลยที่600 บาทนะครับนะต่อไปเป็นองค์ที่7พี่นะครับเป็นองค์ที่7กันเลยนะครับ องค์ที่7นะครับ ตอนนี้ที่ผมยังไม่เห็นนะพลอยเสกนะพี่ยังไม่เจอนะพลอยเสก หลังติดจีวรปู่เจอแล้วเมื่อวานเป็นคนปิดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันต่อเลยพี่1 2ซุป องค์ที่7พี่ ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลย ฝังตะกรุดทองแดงอ๋อฝังตะกรุดทองแดงพี่นะฮะฝังตะกรุดทองแดงเอาไปเหมือนเดิมพี่นะแม่องค์ละ500 บาทนะครับเบาๆพี่ราคาเดียวกันได้ไม่งง นะฮะนี่พี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันนะครับนะเดี๋ยวมาลุ้นตัวเลขกันพี่นะฮะตัวเลขครับหมายเลขนี้ครับรายการที่องค์ที่7ของเรานะหมายเลข code number 1677โอ้โหถ้า1688นี่บอกเลยรวยทางเดียวรวยแล้วรวยอีกเลยพี่นะฮะนี่ครับ เอาไปพี่องค์นี้500 บาทครับนะรายการที่7ครับ ต่อมารายการที่8ครับพี่นะฮะรายการที่8นะขออนุญาตแกะกันต่อกันเลยนะฮะองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับพี่ๆนะ <coughs> องค์ที่8เรามาลุ้นกันต่อเลยครับ ปุ๊บ เป็นเนื้อตะกรุดทองพี่นะครับเป็นเนื้อตะกรุดทอง นะรายการที่7นะพี่นะรายการที่7เหมือนเดิมพี่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับมาลุ้นเลข code number กันต่อเลยครับนะฝังตะกรุดทองทิพย์นะฮะ นี่ครับ เลข code number ครับหมายเลข1063ครับเลข0163ครับนะสวยอย่างนี้เลยพี่นะฮะ500 บาทนะครับนะองค์นี้500 บาทครับพี่ๆนะฮะต่อมาองค์ที่9พี่นะครับองค์ที่9กันเลยนะครับ องค์ที่9ครับ มาลุยกันต่อพี่นะขอตะกรุดเรื่องแสง ขอเรื่องแสงองค์โอ้โหท่วมๆเลยนะ นี่ฮะ มาเปิดกันเลยพี่นะครับมาเปิดกันเลย พอปุ๊บ ชุบ สมเด็จ5ชั้นฝังตะกรุดทองถังกษัตริย์มานะรายการนี้700 บาทนะครับนะบอกราคาไว้ก่อนเลยนะฮะถ้าเลขสวยเข้าว่าอีกทีนะพี่นะครับ นี่ครับฝังตะกรุดทองครับ นะพี่ลองดูก่อนนะครับนะเพราะแต่ละองค์ครับมีเอกลักษณ์จะไม่เหมือนกันพี่นะ พระจะเลือกเจ้าของพี่นะถูกแจ้งเลยค่อยปิดองค์นั้นพี่เลขโค้ด748ครับเลขโค้ด748นะครับนะพระสมเด็จแตกรายงานครับฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับเงินทองนะครับองค์นี้700 บาทพี่รายการที่9ครับต่อมารายการที่10ครับ นะรายการที่10ครับนะผมเปิดทั้ง15รายการแล้วกันพี่เนาะพี่น้องได้ลุ้นกันสนุกสนุกเนาะโอเคนะ EP นี้ EP เช้าด้วยพี่นะครับดูกันยาวๆครับดูกันเพลินเพลิดเพลินใจครับนะมากับองค์ที่15เอ้ย10กันก่อนพี่นะองค์ที่10กันก่อนพี่นะแกะกันเลยนะครับ ปุ๊บ ฝังตะกรุดทองทิพย์พี่โอ้โหฝังตะกรุดทองทิพย์ นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับโอ้โหองค์นี้500 บาทพี่จะมาลุ้นเลขกัน ปุ๊บ1848ครับเลขคนเบอร์1848ครับองค์ที่10นะครับนะฝังตะกรุดทองทิพย์ครับต่อมาเป็นองค์ที่11ครับ นะฮะองค์ที่11ครับนะจะเปิดอีก5องค์สุดท้ายเลยนะครับ องค์ที่11ครับ องค์ที่11เปิดมาหมายเลขคนเบอร์รายการที่เท่าไหร่รายการที่7นะ รายการที่7นี่ฮะ นะฝังตะกรุดทองทิพย์พี่เลขคนเบอร์2140ครับเลขคนเบอร์2340ครับนะเลยชอบเลยถูกใจพี่นะครับรายการดีซ้ำกันบ้างนะครับนะพี่ชอบเลขตรงไหนก็จัดกันเข้ามาได้พี่นะ500 บาทนะครับนะเมื่อการเมื่อคู่ครับส่วนท่านใดไปลุ้นเองนะพี่ลุ้นละ600 บาทนะครับนะลุ้นยันตะกรุดทองคำแท้นะครับนำเลิกนะครับแล้วก็เรืองแสงนี่พี่นะทีเด็ดเลยนะครับนะคุ้มๆพี่นะครับรายการไหนก็ไม่มีขาดทุนพี่นะครับ ไปไกลแล้วพี่ราคาไปไกลแล้วนะมีเพจผมนี่นะครับที่พอแบ่งปันพี่น้องกันนะ มาลุยต่อพี่องค์ที่12ครับ องค์ที่12ครับเปิดมาเลยปุ๊บ รายการที่9พี่โรยจีวรโอ้โหโรยจีวร ไปโรยจีวรนี้ก็สวยพี่นะโรยจีวรนี้ก็สวยครับนะ นี่พี่นะฮะ นี่ฮะโรยจีวรนี่เลขคนเบอร์829พี่ เลขคนเบอร์829โอ้โหสวยงี้พี่นะ นะถูกใจปิดกันเข้ามาได้พี่นะครับองค์นี้600 บาทนะครับนั่นโรยจีวรพี่โรยจีวรปู่นะครับต่อมาพี่ลุยกันไปต่อไปเลย รายการที่18นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับ13ผมหมดแล้วผมตื่นเต้น รายการที่13ครับ เปิดกันมาครับเราไม่ดูเลขดีกว่าพี่เรามาดูองค์พระดีกว่านะ โอ้ตะกรุดสามกษัตริย์ครับพี่นะ ตะกรุดสามกษัตริย์ครับ700เหมือนเดิมพี่นะครับตะกรุดสามกษัตริย์700เหมือนเดิมนะครับ นะฮะขอ700เหมือนเดิมนะเรื่องตัวเลขเขาว่ากันพี่นะ เลขค้นเบอร์1685โอ้โหตั้ง168นะฮะเลยพี่เอ้ยตั้ง168บอกเลยว่าท่วมนะ168บอกเลยว่าท่วมตามกันแน่พี่นะในกลุ่มเป็น1,000 2,000พี่นะครับ168นะฮะองค์นี้ไปพี่700เหมือนเดิมนะครับนะต่อมาองค์ที่4ครับเป็นตัวองค์รององค์สุดท้ายนะครับเรามีลุ้นอีกแค่40ลุ้นนะพี่นะปิดก่อนได้ก่อนนะพี่เนอะ นะครับ ปิดก่อนได้ก่อนเนอะ มาลุยกันต่อเลยพี่นะครับนะ รายการที่ องค์ที่14นะองค์ที่14เรานะครับแต่มาลุ้นรายการกันนะครับว่าเป็นรายการที่เท่าไหร่นะฮะ ซีนเดิมจะมีตาวัดนะพี่นะ ของแท้ไม่น่ามีซีนตาอย่างนี้ให้พี่นะ เอาละอันนี้เนื้ออะไรพี่ ฝังตะกรุดทองแดงพี่นะครับฝังตะกรุดทองแดง นี่ เอาไปพี่องค์นี้500 บาทนะครับ500 บาทครับเลขคนเบอร์1687ครับ ลุยกันต่อเลยครับองค์ที่15ครับพี่ๆนะองค์ที่15นะครับ <coughs> องค์ที่15ครับ มาแกะเลยพี่ปั๊บ นี่ฮะเป็นตะกรุดเงินบ้างพี่โอ้โห นะครับเป็นตะกรุดเงินกันบ้างพี่ เรียกคนเบอร์205ครับ ไหนก็ไหนแล้วพี่นะมาเปิดองค์ที่6กันต่อเลยครับเปิด20องค์ไปเลยพี่นะเอาไปเลยลุ้นๆกันเลยพี่นะครับยาวๆนะฮะเปิด20องค์เลยพี่ลุ้นก็จะเหลือแค่30องค์เท่านั้นพี่นะครับปั๊บ อันนี้โรยจีวรพี่นะครับ โรยจีวรพี่นะครับนี่องค์โรยจีวรครับเลขคนเบอร์1875ครับนะเลขคนเบอร์1875พี่นะครับรายการที่16ครับต่อมาครับรายการที่17ครับ รายการที่17ปุ๊บ เป็นตะกรุดทองแดงพี่ครับเป็นตะกรุดทองแดงครับเลขคนเบอร์2250ครับองค์นี้เอาไปเลยพี่นะครับ500 บาทนะครับองค์นี้รับไปเลย500 บาทครับพี่นะฮะ ต่อไปครับพี่ต่อไปองค์ที่18ครับ องค์ที่18ครับไปลุ้นกันเลยพี่ นี่ฮะ เป็นตะกรุดทองทิพย์นะครับพี่นะครับเป็นตะกรุดทองทิพย์ นะตะกรุดทองทิพย์องค์ละ500 บาทนะครับ นะฮะองค์ละ500 บาทครับพี่นะฮะ เลขคนเบอร์1695พี่นะครับเลขคนเบอร์1695พี่นะครับ ต่อมาครับองค์ที่19ครับนะองค์ที่19นะครับนะกรรไกรช้าขอมือแกะเลย นะครับ <coughs> องค์ที่19นะครับปุ๊บ เป็นตะกรุดเงินครับพี่นะฮะเป็นตะกรุดเงินครับเลขคนเบอร์205ครับองค์นี้เพียงแค่500 บาทเท่านั้นพี่นะฮะ มาองค์สุดท้ายพี่นะครับองค์ที่20นะครับนะมาเปิดให้พี่น้องได้ชมกัน20องค์เลยพี่นะแบบจุกๆใจกันเลยทีเดียวนะครับชอบองค์ไหนปิดองค์ไหนมาปิดกันเข้ามาได้พี่นะครับนะพระสมเด็จนะครับนะสายพระสมเด็จห้ามพลาดพี่นะครับเป็นราคาแบ่งปันจริงๆนะครับนะเพจอื่นไม่ใช่ราคานี้นะครับพี่นะจะบอกไว้ให้นะครับนะ มาพี่องค์ต่อไปเลยพี่นะครับ เปิดมาครับ โรยเฮ้ย โรยพลอยพี่โอ้โห มาแล้ว ผมนึกจะไม่มาเลยครับโรยพลอย รวยพอยเสกพี่ นี่ฮะรวยพอยเสกนะพี่ นี่ฮะองค์นี้ไปเลย600 บาทพี่เลขคนเบอร์1974ครับนะเลขคนเบอร์1974ครับพี่นะ มาผมแจกองค์นึงมาในลัง มาองค์ที่21มาพี่ นะเวลามีแค่แกะแล้วบอกเลยพี่ มันนะมันมือนะพี่นะ <laughs> มาพี่นะตอนนี้ก็เหลือลุ้นให้พี่น้องเพียงแค่29ลุ้นนะพี่นะไม่มีแล้วนะครับ29ลุ้นนะครับ นะ10 แถม 1พี่นะครับ มาสามกษัตริย์ไปจบท้ายพี่นะสามกษัตริย์ไปเลขคนเบอร์1115โอ้โหเกือบตองพี่เอาไปตรงนี้ครับพี่เหมือนเดิมพี่นะ700 บาทนะครับ วันนี้ก็มา20องค์พี่นะครับสนุกกันเลยครับพี่น้องนะชอบรายการไหนองค์ไหนพี่ลองเลือกชมกันเข้ามาได้นะครับนะยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ